จะมีอีกไหมครับ ยี่สิบห้า ล้านครับ
ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนอะ ได้หมด
ใช่ ถ้ามีก็รับแน่นอนนะคะ
ได้หมดได้หมดได้ทุกอย่าง เราก็มีความพร้อมกับการทำงานของเราจริงๆนะครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวเราเนาะเราก็ไม่ได้ไป ผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่า เราทำงานบนพื้นฐานของตัวเราอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างวันหนึ่ง ผมมั่นใจนะว่าจากประสบการณ์ของผมอะจะเจอพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ทีเดียวซ้อนกันแต่ผมเคยเช่าในสัปดาห์หนึ่งสององค์นะวันวันหนึ่งวันละองค์เลยนะต่อกันด้วย
โอ้
นะแต่อีกองค์ไม่สวยนะครับผมเองผมมั่นใจว่าพระไม่ได้หาง่ายแบบนั้นนะ ความรู้สึกของผมเป็นแบบนั้นถ้าพระหาง่ายอย่างนั้นไม่มีราคาแบบนี้และอย่างคนบางคนที่เขาเก็บไว้อยู่ทุกวันนี้ก็หวงแหน อย่างลูกค้าผมเงี้ยเช่าพระหวงแหนนะเขาหวงนะเขาเก็บพระเป็นสินทรัพย์ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นหลายๆท่านนะเก็บพระแบบนั้นนะมันก็มาตรฐานอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยอ่ะผมมั่นใจว่า ในส่วนตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่าหาง่ายขึ้นวันนี้สื่อมันอาจจะเจาะได้ยากมากขึ้นแต่จริงๆแล้วอนาคตผมว่าพระน้อยลง ผมมั่นใจแบบนั้นจริงๆเนาะ คันจะมาแบบวันหนึ่งสามองค์ห้าองค์ เป็นไปไม่ได้ยกเว้นคุณไปซื้อเกินราคาตลาดจริงๆมากๆจริงๆอ่ะคุณอาจจะซื้อได้แบบนั้นแต่คุณก็จะไปเลือกองค์ที่ดีๆเลยก็ผมว่าไม่มี นะเพราะฉะนั้นมันมันกลับกันมันเป็นมุมมองที่เรียกว่ามันไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆคุณจะเจอภายในห้าองค์สิบองค์พร้อมกันไม่ได้อยู่ในลังไม่ได้อยู่ในลังที่เขาซื้อแพงๆนะอย่างนั้นผมว่ายากนะครับนะครับอันนี้คืออยากให้อยากได้เห็นภาพนะครับ
ครับไลฟ์พระองค์ยี่สิบห้าล้านผมดูวนไปหลายรอบมาก
ใช่ครับเป็นประโยชน์ของของคนดูนะครับเนาะพี่ดูก็เป็นประโยชน์ของพี่จริงๆเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงการซื้อขายจริงๆพระเนี่ยเราดูถ้ามีการซื้อขายจริงๆอ่ะมันมีการเปลี่ยนมือจริงๆนะนะครับเปลี่ยนมือจริงๆเนาะ
ก็ฝากติดตามกัน ค่ะ
ถ้ามีแล้วอย่างผมเช่าวัน <coughs> วันก่อนเนี่ยที่ไปเช่าเนี่ยยังไม่ได้เอาให้ดูเพราะว่าที่ที่ผมไม่ได้เอาเปิดหน้าให้ดูอ่ะหลายๆหลายๆคนได้ดูในในบ้านฟ้าผมนะที่ผมพลิกหลังเนี่ยเพราะว่า ผมเองเนี่ยเข้าใจดีว่า ลูกค้าเนี่ยบางทีบางทีนะมีคนตามซื้อหลายคน ลูกค้าเลือกเราในการที่เราให้เราไปไปเช่ามาเนี่ย เราเองอ่ะเราก็ให้เกียรติคนที่เขาต้องการซื้อด้วยเหมือนกัน แต่ผมเองผมไม่เคยคิดลูกค้าบอก สิบล้านผมซื้อได้ผมซื้อผมจบ ผมจะไม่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 พูดถึงคนอื่นให้ปวดใจอ่ะ คือใครจะให้ราคาเท่าไหร่เอาว่าคุณพอใจกับผมแล้วจบ ไม่ไม่ต้องอ้างอิงคนอื่นในการซื้อขายกับผมคือคุณมีราคาในใจซื้อขายกับผมจบแค่ไหนก็แค่นั้นนะ จากการทำงานผมเป็นแบบนั้นจริงๆไม่ต้อง ไม่ต้องเลยนะครับเนาะ แล้วถ้าเกิดผมซื้อไม่ได้ในราคาที่คนอื่นซื้อ ผมเป็นลูกผู้ชายพอ ผมไม่เคย ไม่เคยดึงดันไม่เคยโน้มน้าวผมให้ขายนะผมพูดจริงๆผมให้ขายท่านอื่นได้เลยนะครับแต่ราคาที่ถ้าผมซื้อได้ผมซื้อก็แล้วกันเอาอย่างนั้นนะครับเอาตรงไปตรงมาเลยนะครับ